สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาฝึกออกแบบโลโก้กันนะครับ logo design illustrator ออกแบบโลโก้สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้เป็นงานที่พี่ออกแบบไว้นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มกันที่เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ ที่จะเลือกสร้างวงรีนะครับ 1 วงนะครับ ดึงลากสร้างมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นพี่ก็กด Alternate กับ Shift ค้างไว้นะครับ เลือกดึงสร้างแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยมือนะครับ แล้วก็เลือกทั้งสองวัตถุ มาที่คำว่า Pathfinder ถ้า Pathfinder ไม่อยู่ตรงนี้ก็มาที่คำว่า Windows นะครับ มาเลือกคำว่า Pathfinder นะครับสำหรับตรงนี้พี่จะเลือกทำการใช้พื้นที่แค่ตรงนี้นะครับ ในตรงนี้นะครับ เราก็เลือกอันนี้เลยครับ Intersect แบบนี้นะครับพอได้ตรงนี้แล้วครับ พี่ก็มาที่เครื่องมือ Rotate Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิก1ครั้งนะครับ ตรงนี้พี่กดคำว่าป้อนค่าไปที่ -30 นะครับ แล้วก็กด Copy จากนั้น ก็มาเลือกตัวกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Rotate Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิก1ครั้งครับสำหรับตรงนี้ป้อนค่า 30 เอาเครื่องหมายลบออกไปนะครับ จากนั้นก็กดคำว่า Copy มันก็จะได้ลักษณะโลโก้ออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นพี่จะทำการย่อนะครับ อันนี้ลงไปนะครับ พี่จะคลิก Alternate ค้างไว้ก็คลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะคลิกย่อจะย่อที่ 80% นะครับ แล้วเราก็กดว่าโอเค ดึงลงมาแบบนี้ จากนั้นตรงนี้ก็มาเลือกตรงตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Scale Tool แบบเดิมนะครับ เลือกแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะย่อที่ 90% ก็กดโอเคครับ มันก็จะได้ลักษณะที่เป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าดูแล้วอันนี้มันจะออกอ้วน แต่อันนี้จะออกผอมนะครับจากนี้พี่ก็จะขยับตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันดูไม่เกินออกมานะครับ จากนั้นก็มาเลือกเครื่องมือ Pen Tool เนี่ยนะครับ สร้างเส้นตรงด้วยการสร้างจุดหนึ่งจุดนะครับ กดชิปค้างไว้ก็สร้างจุดอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับตรงนี้พี่จะเลือกเส้นเป็นสีขาวนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่คำว่า Windows นะครับ มาเลือกคำว่า Stroke ตรง เส้นขนาดของเส้นพี่จะป้อนค่าไปที่ 30 แบบนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า dash line นะครับ ติ๊กปุ๊บมันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงของเส้นนะครับ สังเกตดูไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ cap พี่จะเลือกตรง round cap แบบนี้ แล้วก็ corner พี่ก็จะเลือกแบบนี้นะครับ เลือกการกระจายของเส้นในรูปแบบตรงนี้นะครับ สำหรับอันนี้ป้อนค่าเป็น0นะครับ แล้วก็ตรงนี้พี่จะเลือก ที่ 30 ไว้ก่อนนะครับ โปรไฟล์พี่จะเลือกรูปแบบของเส้นแบบนี้นะครับ ถ้า 30 มันไม่พอ เอาสัก 32 ดูซิว่ามันจะขนาดไหน ก็คือระยะห่างระหว่างจุดนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าพี่เอาเท่านี้นะครับ ก็ หมุนกลับมาให้มันปลายเล็กๆมันอยู่ข้างบนครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะทำการ กด Alternate แล้วก็ชิปค้างไว้ แล้วก็คลิก เมาส์ซ้ายดึงลากวัตถุออกมา ดูว่าให้ห่างกันพอประมาณ อย่าให้ไอตัว วงมันไปติดกันนะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ เมื่อปล่อยมือเสร็จแล้วนะครับ เราก็ Ctrl D Ctrl D ไปเรื่อยๆ จนกว่า เราจะพอใจครับ อันนี้พี่พอตรงนี้แล้ว เสร็จแล้วพี่ก็เลือกทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ เลือกวัตถุทั้งหมดนี้ Ctrl C Ctrl V แล้วก็มาที่ Pathfinder นะครับ มาเลือกคำว่า Unite เนี่ยนะครับ เป็นการรวม layer นะครับ สำหรับตรงนี้พี่จะเลือกเป็น พื้นเป็น none นะครับ แล้วก็เส้นพี่จะเลือกเป็นสีเหลือง เราก็นำอันนี้นะครับ มาวางประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะจับเอียงหรือจะยังไงก็แล้วแต่การดีไซน์ของเราแล้วครับ ทีเนี้ย เราเอาอยู่ที่ว่าเราจะ วางอะไรรูปแบบไหนนะครับ สำหรับพี่จะวางประมาณนี้ หรือว่าให้ลงมาหน่อยก็ได้นะครับ แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนเลยนะครับ พอตรงนี้ นะครับ ต้องให้อันเนี้ยมันอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อความมั่นใจเราก็มาที่คำว่า object arrange bring to front เนี่ยนะครับ หลังจากนั้น ก็เลือกทั้งสองวัตถุนะครับ คลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกคำว่า make clipping mask เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ ลายจุดที่เป็นแบบนี้ เรายกไปวางบนตรงนี้ของวัตถุของเรานะครับ จัดวางดูว่าให้มันวางพอดีนะครับ อันนี้มันวางพอดีแล้ว นี่ก็ โอเคแค่นี้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ logo design illustrator ออกแบบโลโก้สำหรับมือใหม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับyura55 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ